ครับวันนี้นะครับ พบกับหนึ่งนะครับหนึ่งพามาดูที่ดินแปลงที่อยู่บ้าน อ่าอยู่อยู่หน้าค่ายถกเชือกนะครับตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นที่ดินเนื้อที่หนึ่งงานกับสี่สิบห้าตารางวา เป็นที่ดินที่ถมแล้วนะครับ แล้วก็ภายในที่ดินนะครับ เรา ออกล้อมกำแพงให้เรียบร้อยนะครับ ล้อมกำแพงให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ ห่างจากถนนแจ้งสนิทร้อยเอ็ด สารคามอยู่แค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าถึงนะครับ แปลงนี้เนื้อที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งงานกับสี่สิบห้าตารางวา เป็นที่ดิน สวยงามครับ เหมาะเก็งกำไรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ประมาณสิบกิโลนะครับ ซึ่งแปลงนี้อยู่ใกล้กับค่ายทหารพลรหก นะครับ ใครที่กำลังมองหาที่สร้างบ้านนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าทางเราได้ถมแล้ว แล้วก็ล้อมกำแพงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งไว้ที่ราคาที่ตั้งขายไว้ที่ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ค่าโอน ผู้ซื้อออกเองนะครับ ราคานี้ก็ขายถูกกว่าราคาพื้นที่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจแวะมาดูก่อนได้นะครับ ราคาก็ตกลงกันได้นะครับ สนใจแวะมาดูได้นะครับ หรือติดต่อมาทางที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง